สวัสดีครับเราจะมาปลูกแดงอโยธยากันนะครับวันนี้ก็จะไปเวลาประมาณสักประมาณเที่ยงหน่อยๆนะครับก็จะปลูกแดดๆอย่างนี้แหละแต่เราจะเอากิ่งต้นพันธุ์เนี่ยครับไปแช่น้ํำก่อนนครับสักครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยแล้วเราก็มาปลูกเลยครับเนี่ยปลูกก็จะใส่แค่พีโฟนิวนะครับไม่ลองก้นหลุมใดๆทั้งสิ้นนอกจากฟีโคนิวปุยป๋ยปยจะไม่ใส่เลยเนี่ยก็จะประมาณนี้นครับ ใส่ไปช้อนหนึ่งก็ถอดทุงออกมาเนี่ยครับแล้วก็ตั้งลงไปตั้งลงไปแล้วก็ใส่ไปอีก1ช้อนอย่างนี้ครับโรยโรยเสร็จแล้วก็ดินกบเนี่ยนะครับแค่นี้นก็จะปลูกอย่างเงี้ยปลูกทุกต้นหลังจากปลูกแล้วได้ประมาณสัก20วันค่อยหยอดปุ๋ยนะครับปุ๋ยก็จะเป็น25.7 7, 7ทุก15วันปุ๋ย้อก็ใส่ไปเลย3เดือน ครั้งสี่เดือนครั้งทีละครึ่งกระสอบเลยนะครับทิ้งกองเลยหางโคนสักสักสอบหนึ่งถ้าเป็นปุ๋ยคอกน,นะครับปุ๋ยเคมีก็จะใส่หางโคนคืบหนึ่งหลังจากปลูกยี่สิบวันน้ำถ้าถ้าตอนนี้นะครับของผมน้ําผมลดเช้าเย็นอาจเตรียมที่เลยเนี่ยครับปลูกก็จะปลูกเนี่ยก็จะประมาณนี้อืมไม่ยากครับเนี่ยผมมีปลูกก็จะได้ปลูกอย่างนี้ต้นก็จะสภาพนี้นะครับที่เห็น ก็จะเหมือนหงชจ้วนที่ปลูกหลังจากปลูกได้ยี่สิบวันค่ใส่ปุ๋ยนะครับใส่หางโคนสักคืบหนึ่งก็เทกองไว้เลย,เลยแล้วก็ลดน้ำเลยแต่ช่วงนี้ปลูกหน้านี้ก็ควรรดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นเลยเนี่ยครับเนี่ยดูได้เลยนะครับไม้ที่ปลูกก็จะประมาณนี้แคบจะไม่เห็นไม่เห็นต้นแหละนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ปลูก